ขอขอบคุณทุกการสนับสนุนที่มีต่อช่องรุ่งอรุโณทัย สามารถสมัครสมาชิกได้ที่ลิงก์ใต้คลิป เพียงเดือนละ 50 บาท สามารถยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้ เพื่อรับฟังเรื่องเฉพาะสำหรับสมาชิกเท่านั้น ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องกันด้วยนะคะ ไปฟังกันต่อเลยค่ะ อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน โดย รุ่งอรุโณทัย คำโปรย โลกใบนี้หาใช่มีเพียงมิติที่สัมผัสได้เพียงตาเห็น หญิงสาวที่มีต้นทุนที่ดีคือรูปร่างหน้าตาเพียงอย่างเดียว แต่โชคชะตาของเธอกลับอาภัพ ถูกเพื่อนทรยศขโมยผลงานเขียนที่จะทำให้เธอลืมตาอ้าปากได้ไปอย่างไร้หลักฐานที่จะทวงคืน ชะตาอันเลวร้ายของเธอยังไม่สิ้นสุดเพียงเท่านี้ ในยามนั้นเธอคิดว่านั่นคือแสงสุดท้ายในชีวิต เธอจึงอธิษฐานด้วยเรี่ยวแรงสุดท้าย เอ่ยร้องหา ผู้ชาย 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 เมื่อจู่ๆได้ลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง กลับพบว่าตัวเองนอนเปลือยกายบนเตียงที่ไม่คุ้นเคย ซ้ายขวากลับมีชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลา นอนเปลือยกายไม่ต่างกับเธอถึงสองคน เกิดอะไรขึ้น ตอนที่ 1 บทนำ คืนที่ฝนตกอย่างเดียวดาย ค่ำคืนอันเหงาหงอย หญิงสาวในห้องเช่าขนาด 4x4 กับคอมพิวเตอร์เครื่องมือทำมาหากินอันล้ำค่าที่มีเพียงชิ้นเดียว ไฟดับลงพร้อมกับเสียงฟ้าร้อง ฝนกระหน่ำตกลงมายังกับโลกทั้งใบกำลังจะถล่ม ไฟฟ้าถูกตัดและพายุฝน แสงสว่างเดียวตอนนี้มาจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ กับเสียงแป้นคีย์บอร์ดที่ดังต่อเนื่องไม่หยุด นิ้วมือที่ขยับไปมา แต่บนหน้าจอกลับปรากฏคำสองพยางค์ซ้ำๆกันว่า ผู้ชาย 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 อย่างต่อเนื่องเต็มหน้าจอ เวลาผ่านไปนับชั่วโมงทุกอย่างก็จบ แสงสุดท้ายในห้อง 4x4 ดับลง พร้อมกับศีรษะที่ตั้งตรงก็ฟุบหมอบลง เธอหลับไปแล้ว เสียงกรนเล็กๆ สะท้อนก้องในห้องที่มืดมิดอันหนาวเหน็บ หัวใจดวงน้อยค่อยๆเต้นสม่ำเสมอเป็นจังหวะที่ช้าลง จนโสตประสาททั้งห้าของเธอก็จมลงสู่ความมืดมิด แขนเรียวเล็กขยับตามท่วงท่าของร่างกาย แขนพาดบนเนินเนื้อบางอย่าง เลน่าที่โสดมาตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบัน เลน่าที่โสดมาตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบัน เธอไม่คุ้นเคยกับความอุ่นซ่านของแผ่นอกกำยำ ดวงตาสลึมสลือเปิดขึ้น กรี๊ด เลน่ากรีดร้องด้วยความตกใจ แต่เมื่อเธอขยับผลุนผลันลุกขึ้น เสียงกรีดร้องเพราะความตกใจก็เปลี่ยนเป็นเจ็บปวดจากความเมื่อยล้าไปทั้งตัว บ่งบอกว่าไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา เธอผ่านสงครามบนเตียงกว้างมาอย่างโชกโชน จุดที่เธอรู้สึกมากที่สุดก็ใจกลางสาว พรหมจรรย์ที่เธอรักษามาตลอด 22 ปี มันไม่เหลือแล้ว แก้มสาวหาได้แดงเพราะความเขินอาย แต่มันกลับซีดเซียวเพราะความตระหนกตกใจถึงขีดสุด อกเปลือยสองเต้าแต่งกระเพื่อมขึ้นลง ความแรงลมหายใจทำให้เธอถึงกับมีสภาพแบบนี้ เกิดอะไรขึ้นเลน่า เสียงชายหนึ่งในสองมองเธอมานานแค่ไหนเธอไม่รู้ตัวเลย แต่เสียงเขาทำให้เธอหันไปมอง และแน่นอนเธอมองอีกคนด้วย เขาทั้งสองยังดูอ่อนเพลียเหมือนว่าเพิ่งจะนอนได้ไม่นานนี้ เลน่า เขาเรียกชื่อเล่นเธอได้อย่างคล่องแคล่ว แล้วทำไมเธอจึงนึกอะไรไม่ออกเลย ทั้งๆที่ความจริงที่เธอปฏิเสธไม่ได้ปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจน ไม่มีอะไร เลน่าตอบกลับเสียงสั่น เธออยู่ตรงกลาง ชายที่เอ่ยถามพลิกกายหันมากอดเธอ เลน่าเกร็งไปทั้งตัว เมื่อเขาเปลือยทั้งตัว บางอย่างของเขาเสียดสีท่อนขาช่วงบนของเธอ เขาจูบที่หัวไหล่เธอ อย่าเพิ่งยั่วผมตอนนี้ที่รัก คุณรีดน้ำผมไปหลายยกแล้ว เลน่านอนตัวแข็งทื่อ ดีที่อีกคนยังนอนนิ่ง ระบบการหายใจสม่ำเสมอ แต่เมื่อเธอชำเลืองมองไปกลับทำหน้าไม่ถูก เมื่อที่ท่อนแขนของเขามีร่องรอยฟัน แผลช้ำยังสดๆอยู่เลย ผมยอมให้คุณทุกอย่าง ใครจะใจแข็งเหมือนมาวินเล่าที่ไม่ยอมมากกว่า2 ยก ไอ้เจ้าหนุ่มนี่พูดอะไรของเขาเนี่ย คำพูดของเขาทำให้เธออดคิดไม่ได้ว่าตัวเองเป็นนางแมวป่าจอมยั่วล่าผู้ชายไม่ผิด นี่อาจจะเป็นความฝันก็ได้ อาการกระสับกระส่ายของเธอส่งผลต่อคนรอบข้างจริงๆ เลน่ารู้สึกไม่สบายเหรอ เขาคนนี้เสียงทุ้มต่ำลุ่มลึก ยามที่ได้ยินให้ความรู้สึกอบอุ่น เขาขยับพลิกกายหันมาทางเธอ ผ้าห่มร่อนต่ำลง เผยแผ่นอกขาวที่มีรอยข่วนเป็นทางยาว เลน่ายกมือเธอขึ้นมาอย่างไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงสงสัยตัวเอง เขาคว้ามือเล็กของเธอไป และจุมพิตที่กลางฝ่ามือเธอ เขาไม่ได้แค่ใช้ผิวริมฝีปาก แต่เขาใช้ปลายลิ้นด้วย ขนอ่อนตามร่างกายเธอลุกชัน เลน่ามองใบหน้าเขา ดวงตาเขายามสบประสานช่างอบอุ่น บ่งบอกถึงความใจดี จมูกโด่งของเขาเป็นสันสวยงามจนเธอคิดอยากจะจูบจมูกเขาจริงๆ เลน่าส่ายหน้าเล็กน้อยและปิดตาลง เธอไม่กล้ามองอย่างอื่นของเขาแล้ว มือเธอเขายังกุมไว้ ด้านหนึ่งก็ถูกโอบกอดไว้ อีกด้านหนึ่งก็ถูกกุมมือไว้ บางทีพอเธอตื่นมาอีกครั้ง ทุกอย่างในไม่กี่นาทีที่เธอรู้สึกนี้คงหายไป ใบหน้างดงามหลับไปแล้ว เขาอดยิ้มออกมาไม่ได้ ยามมองใบหน้าไร้เดียงสายามหลับของเธอ เขากระชับมือเล็กๆมากขึ้น อีกนิดก่อนที่จะผล็อยหลับไปอีกครั้ง นายว่ามันดูแปลกๆไหม อะไรแปลก มาวินมองตามสายตาของลีโอ แปลกของลีโอก็คือเลน่าที่เดินไปเดินมาอย่างไม่เป็นสุข เหมือนมีเรื่องไม่สบายใจแล้วไม่พร้อมจะระบาย หรือว่าเมื่อคืนพวกเราขาดตกบกพร่องอะไรไป ประโยคนี้ทำให้มาวินเบนสายตาอำมหิตมาทางลีโอ เฮ้ย มองกันแบบนี้ได้ไง เออ ไม่บกพร่องว่าแต่เธอเป็นอะไร หญิงสาวที่ถูกความเป็นห่วงซาดซัดใส่ ไม่อาจปกปิดอาการกระวนกระวายใจได้แล้ว เมื่อเช้าเธอตื่นมาอีกครั้ง พร้อมกับพวกเขาสองคน นี่เธอมีรสนิยมสามคนผัวเมียไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมก่อนหน้านี้เธอถึงไม่รู้ตัว ไม่รู้จักตัวเองเลยเหรอว่าเธอชอบแบบนี้ สามคนผัวเมีย ปกติทั่วไปก็หนึ่งชายสองหญิง แต่นี่กลับเป็นหนึ่งหญิงสองชาย และเป็นสองชายที่พร้อมกันเสียด้วย มีเซ็กกับผู้ชายสองคนก็ว่าแปลกจนเธออยากจะบ้า แต่อีกเรื่องคือสำคัญกว่าก็คือ ความทรงจำของเธอหายไปเกือบค่อนปี หลายเดือนที่ผ่านมาเธอจำไม่ได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ครั้งสุดท้ายเธออยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์กำลังท้อแท้ต่อโชคชะตาชีวิต เธอเป็นนักเขียนออนไลน์ใช้นามปากกาด้วยชื่อเล่นของเธอเองว่าเลน่า ไม่ใช่ว่าเธอเขียนไม่ได้เรื่อง แต่เธอถูกขโมยผลงานต่างหาก เงินก็ไม่มี ผลงานสุดปังของเธอที่เธอซุ่มเขียนมานานกำลังถูกสร้างเป็นซีรีส์จำนวน 50 ตอน โดยที่เธอไม่มีส่วนในผลงานชิ้นนี้ ถ้าเธอมีผู้ชายมีคนรักก็คงจะดี แต่เธอขาดพยานหลักฐานทุกอย่าง ไร้ซึ่งคนปกป้อง ความทรงจำสุดท้ายนั้นคือเธอกำลังขอ ผู้ชาย ผู้ชาย และผู้ชาย จริงๆ เมื่อคิดมาถึงตรงนี้ เลน่าหันไปมองสองหนุ่มที่อายุไล่เลี่ยกัน แต่ความหล่อกินกันไม่ลง นี่เธอไปหาสองคนนี้มาจากไหนนะ เลน่ายิ้มให้ทั้งสอง เมื่อเจอกับสายตาสองคู่ที่มองเธออยู่ก่อนแล้ว อาหารบำรุงร่างกายพร้อมแล้ว เขาคนนี้ชื่ออะไรล่ะเนี่ย เลน่าแอบคิดในใจ ถ้าบอกความจริงไป พวกเขาจะเชื่อเธอหรือเปล่านะว่า เธอไม่ใช่เธอ เฮ้ย ว่าเธอไม่ใช่เธอ แต่บัตรประจำตัววันเดือนปีเกิด ทุกอย่างมันคือเธอ นี่คือตัวเธอที่ความทรงจำหายไป8 เดือน เลน่าเดินมายังสองหนุ่มที่นั่งในท่วงท่าสบาย พวกเขารอเธออยู่ ที่โต๊ะมีเก้าอี้เพียง3ตัว ถ้าเธอจะสังเกตสักหน่อย โต๊ะกินข้าวของพวกเธอเป็นสามเหลี่ยม ไม่รับแขกกันเลยสินะ ไม่มีที่เหลือให้ใครหรอก ใครกันนะช่างคิด แต่ถ้าจะสังเกตเพิ่มอีก เก้าอี้ทั้งสามดูดีมีราคาตามสไตล์หลุย นี่มันของคุณภาพชั้นหนึ่ง นั่งสบายจัง เลน่าเผลอคิดดัง ช่วงชีวิตเธอไม่เคยถึงขั้นคาดฝันว่าจะได้นั่งเก้าอี้ราคาแพงเท่าบ้านหนึ่งหลังได้ ที่รัก เสียงมาพร้อมกับฝ่ามืออุ่นที่มาสัมผัสที่ต้นคอ ทำไมรอยคิสมาร์กรอยนี้ถึงช้ำหนักขนาดนี้ เลน่าหน้าร้อนแก้มแดง ตอนเธออาบน้ำไม่ใช่แค่ลำคอของเธอ โคนขาอ่อนด้านในมีรอยจ้ำแดงแบบนี้เต็มไปหมด คำพูดของเขาคนนี้ทำให้เขาอีกคนที่ดูสุขุมกว่าขมวดคิ้วและขยับมาหาเธอทันที ได้ทายาหรือเปล่า เสียงอ่อนนุ่มใจดีถามออกมาอย่างเป็นห่วง รอยพวกนี้เป็นฝีมือใครกัน หรือพวกเขาทั้งคู่ บทบาทบนเตียงของพวกเขาเป็นอย่างไรนะ จำไม่ได้เลย ยาเหรอ เธอไม่รู้ว่าเธอมียาสำหรับสิ่งเหล่านี้ด้วย เลน่าส่ายหน้าเพื่อปกปิดพิรุธ มันหมด เธอบอกเสียงเบา เขาพยักหน้ารับรู้อย่างเข้าใจ เดี๋ยวพี่จัดการให้ โอ๊ย ทำไมเธอถึงรู้สึกดีแบบนี้ ความรู้สึกของคนที่ได้รับการห่วงใยเป็นเช่นนี้เองเหรอ เมื่อได้ข้อสรุปเรื่องยาแล้วทั้งสามจึงกลับมาสนใจอาหาร เลน่ายังจำไม่ได้ว่าเธอกลายเป็นผู้หญิงเห็นแก่เซ็กไปตั้งแต่เมื่อไหร่ เมนูอาหารพวกนี้มัน หอยนางรมที่ถูกเสิร์ฟพร้อมกับเกลือและมะนาว สลัดปลาแซลมอน ไข่ตุ๋น น้ำซุปไก่ดำ สตรอเบอรี่ น้ำแตงโมปั่น
จบไปอีกตอนแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องรุ่งอรุโณทัยด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ